สวัสดีน้องนอย เงียบๆไปนะเรา มีตัว มีตัวไหม ไปไม่ค่อย ไป อุ้ย มีตัวลงน้ำเห่าวะ
โอ้ยเงียบแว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 บ อืมได้เม็ดหนึ่ง ไปทางเดียว
สวย
โอ้ยบอท <laughs> เห็นท่าเรียนแล้วกัน
เออ มา สามสิบแปด
เอาเนาะ
สวย มูนด้วยใช่
หลังต้นไม้เนี่ย
Marked a location.
อ๋อ
แพนด้าแพนด้า
สวย
โอ้ย
<laughs> สวย
ไงไงลังทวนรถ
เออ เลิศ
อืม
นิดเดียว
รอดรอดรอด
ใส่พลอดเลยฮะ ไป โอ้ไปข้างหน้า ครั้งละหนึ่งคน เขาต้องเรียนแบบสไตล์ทหาร
โอ้แบบ ซี คิว บี จักหน่อย
เออ ไป พูดไปข้างหน้า
เขาต้องหาจุดสูงคมเด้อ
แม่น
ข้างข้างเทิงข้างเทิง
เอาเรื่องเด้อ
Watch out! Watch out!
ขึ้นอีกแล้ว
อื้อข้างหน้าครับข้างหน้า
ตัวนึงอะ
เฮ้ย น็อก
พูดไปข้างหน้า อยู่เสร็จแล้ว
อุ้ยโอ้โทษโทษโทษ
Watch out!
โอ้อยู่พุ่นไกลๆเนินเนินบักเนินบัก
โอเค โอเค
หืม เนินบักครับ
Marked a location.
สมองแล้ว หามุมยิงไหมก่อน ข้างหลังคงจะบ่มีนะ
เดี๋ยวเขาดึงดึงดึงไปเรื่อยๆ <laughs> คือเขาเลียนเข้าไปอัดง่ายเงือบ
อืม นี่สิออกซ้ายสุดบ่เนาะ
โอ้สมองครับ
Watch out! Watch out!
ออกเดี๋ยวใส่สุดป่ะ
ออก แม่นไปไรยิง
โอ้นี่โอ้นี่
ออกซ้ายสุดไปเฮา โอ้ข้างหลังก็มีบ่
อ๋ออยู่อยู่ฝั่งอยู่ฝั่งตัวน้อย
อยู่หลายฟังเถอะ
โอ้
เห็นประจานเห็น
Marked a location.
โอเค
มีเสียงรถครับข้างหน้าผม โอ้มันเข้าบ้าน
โอนมานี่
เคลียร์ตัวรถก่อนเสร็จละ
เดี๋ยว
เรียบร้อย
เดี๋ยว
Watch out!
เดี๋ยวตัวนั้น
Watch out!
เหลือทางนี้แล้วครับ
โอเค เนี่ยสอง
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
ท่านนี้จ้ะ
อยู่บนหม่องผมมาร์กเมื่อกี้ครับ
อืม เนื้อหนีปะ
Watch out! Watch out!
เออหม่องหม่องนี้ครับ เอาน็อกเสีย
Watch out!
ดึกมั่ว
Watch out!
โอเคโอ้ คนละทีมเลย
ดึกระเบิดมั่ว
ไป ไหนอยู่หันนะสองตัว
มาผมรอผมรอให้มันดึงกันก่อน
โอเค กำลังไป
หลังหินแล้วครับบ่รู้ว่ามันชุบกันไป วงบีบมันแล้วนะ
โอ้นี่ เรียบร้อย บ้า ก็เกินหันหนาหัวหนา ก็เกินหันหนา ใช่ล่ะ
เดี๋ยวผมมีปืนแต่ง
อยู่ไกลกันพี่
We're the best. We're the best.
มันใส่คักเลยปืนเลย ใส่ กินไก่ไปสิครับ